เว้ย แล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ย เอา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  เอาเอาเอา ระวังเด้อ เร็วเร็วโอ้โห สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ มาเบิงตัวป่วนป่วน ออกมาแล้วค่ะ ออกมาแล้วป่วนแล้วค่ะป่วนแล้ว มาค่ะมา อืม ปั๊บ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 ไปแล้ว
บัดนี้บัดนี้
สวัสดีครับเร็วๆสวัสดีครับเร็วโอ้ ไปไปออกกำลังกายออกกำลังกายเร็ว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 มิ่ง
เดี๋ยวขั้นหู
คันหูไม่รู้ว่าเป็นอะไร <laughs> ฮะคันหู เป็นอะไรครับ
อ่าอ่าอ่าบัดนี้ก่อน บัดนี้ก่อนเอ้า ทบทวนว่าจำได้บ่เอ้า
จำได้บ่ครับจำได้บ่ครับผม
สวัสดีครับ
ไปไกลๆแล้วก็ไปนอนในเป็นหยังไปหมองออกจากหมองนี้แน่ผุ่นไปไกลๆไปนอนสวัสดีครับก่อน
นอนลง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 เบานอนลง นอน นอนลง
โอ้ยบ่สนละครับบ่สนแล้วบ่สนแล้ว
นอน โอ้ยคือจังบอกมึนแถวนอกบ้านนี่ นอนลงเจ็บ นอนเบานอน นอนลงนอนลงนอน
นอนลูกนอนเออโอ้เก่ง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  นั่น นั่น
เจ็บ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 รองเท้าให้แล้ว นี่ไหม
อีหยังครับ อีหยังครับ
อ่ะอันนี้มา อันนี้
ไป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 เพิ่นไปกินไปกินไปกินในอีพ่อเพิ่นไป
มามาเนี่ย
เร็ว
รองเท้าผมเจ็บเจ็บ
กินในอีพ่อเด้อ
เจ็บบนสูง
บนสูงบนสูง
สูงเออ
โอ้ เก่งเก่งเก่งลูกชายหล่าเก่งคักเก่งคัก
เจ็บบนสูง
บนสูงก่อนครับโอ
โอ้ยเจ็บอย่างแห้งแท้
้โอ้เห็ดแห้ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปแล้ว
มาลูก
ตากับอันหลานเพิ่น
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีครับ พุ่น พุ่น สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปแล้ว มาพี่มาพี่ ไปใส่นั่น ไปใส่มิงเอ้ย มามาลูกมา มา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 เร็ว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  เร็วเร็วไปแล้ว มามาลูกมามาเร็ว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 มา โอ้ยเนาะ เอ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยเอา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  เอาเอาเอา ระวังเด้อ อืม โอ้โอ้โอ้ โอ้ สิขึ้นรถน้ำเขาอีกตีนั่นฮะ เร็วเร็วโอ้โห
เออเดี๋ยวนี้มา
จักสิได้กินบ่ได้กินบ่หัวแต่เฮ็ดไปก่อนเลย
ครับก่อน ครับ ครับทำกันครับ
เอาเอาน้องดิมน้องดิมน้องดิม <laughs> โอ้ย ขนมหวานครับขนมหวานอยู่ไสครับ เอาเอา เอาเอา
พี่ประตู
เอาเอาเอา โอ้ย
มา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 นี่
นมนมนี่นมอยู่พี่เอานมให้กินก้อนนั่น
นี่นี่
บ่ไปเลยว่าบ่ไป <laughs> สิหาขนมกินจนได้
วันนี้อุ้ย
มานี่มานี่มานี่โอ้ไปแล้วเย็นไปแล้วเย็นเอาให้กิน
มามามาลูกมามา
นี่เด้อยานี่เด้อ เอาใครออก
ครับก่อนลูกครับก่อน
เออ
โอ้เห็ดขนม
นั่งเลยดินั่งลงก่อน
เออโอ
นั่งสั่งนั่งลง
ข้าวเหนี้ยวข้าวเหนียวบักม่วงข้าวเหนียวบักม่วง
ย ฮ่าฮ่า
มา มา
เออนั่น
มาพี่มาพี่มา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 
<laughs> น้ำกลนแล้วน้ำกลนโอ้ย
โอ้ย
อยากกินครับอยากกิน
ครับรอรอ
โอ้ลูกชายแม่ก็หูจะคว่ำแต่ว่า
เอาเป่าปากโอ้ย
เอาลูกเอาเอาลูกเอาเอาลูกเอาโอ้ยหิวแห้งหิวแห้ง โอ้ยเอาให้กินแน่ให้กินแน่ผมหิวครับผมหิว
ครับ
อย่าไปอย่าไปครับอย่าไปจากผมครับพูดน่ะ เสียงก่อนเสียงเสียง
โอ้
ไปแล้วไปนั่ไปอีกแล้ว
เบิ้ลละครับเบิ้ลละลูกโอ้ย
โอ้ยตายเอาให้กินอีกแน่นั่นเด็กขนมมันทั้งแตกทั้งเตือกกันแม่
นี่ใคร
อ๋อมีใครกินบ่ได้
โอ้เบิ้ลละลูกเบิ้ลละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอากินบ่ได้ติมีใครอ่ะ
บอย
บ่ได้
ต่างเป็นกินพืชเนาะอันนี้กินเนื้อ
กินพืชกินพืช ไม่เป็นไรครับ
ถือศีลเนาะคนถือศีลเนาะ
โอ้ย
เดี๋ยวเอากล้วยให้กินเดี๋ยวเอากล้วยให้กิน
มาแล้วมาแล้วเอาเอาเอา
ไอ้ ไอ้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 
แตกอยู่แล้ว
ทายหมุนทายไก่
แตกอยู่แล้วครับแตกอยู่แล้ว
เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
อ่ะลูกหลานอ่ะ
กล้วยครับกล้วย
ได้ครับครับ
กล้วยครับกล้วย หิวครับหิว นั่นโอ้ยเอาให้หน่วยเดียวนึงเนาะเอาให้อีกแน่
ไอ้หนุ่มป๊อกโกแลต ครับก่อนครับไปดิครับ โอเค
เสียงเสียงเสียง เสียง เสียง
เอ้บังเอ้
เสียง
บ่เว้าก็บ่ได้กินเนาะเอ้าแต่บ่เว้าก็ได้กินเอ้า
พี่พี่คนนี้
บ่เว้าบ่บ่เว้าบ่เสียงก็ได้กินครับได้กินครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาไปเร็ว ไปเร็วเร็วเร็ว
มามามาเร็ว
เร็วเร็วไปเร็ว
มากินมากิน
เอานี่นี่นี่กล้วยลูกอ่ะ
มากินเลย
หัวลานไดวีเนาะไปแล้ว ใจน้อยเนาะไปแล้วไปแล้ว
ไปไหนที่ว่าจะไปพึ่งแล้วพึ่งแล้ว
คุณเดียว
ดูนะถอยไปแล้วนะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ออกไป
มาเด้อ มิง
แม่ฝนเพิ่งตกนะ ตกเสร็จแล้ว
โอ้ตกตะหมูก่อนแล้ว ว่านลิ้นหน่อยๆ ขอขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ ก็อย่าลืมเข้ามา subscribe กดไลค์กดแชร์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ บ่ไปบ่ไปบ่ไป มิง โอ้ย
มาเลยมาเลยมาเลย
บ่ไปครับบ่ไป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 ครับบ่ไป
มาเลย
บ่ไป มิง <laughs> โอ้ย
ไป
บ่ไปบ่ไป
ไป
บ่ไป
ไป
บ่ไป บ่ไป
ไป
<laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่ นี่
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้
ไปเดี๋ยวพ่อ มือมือมือขามือ
หืมหืมหืม
ไป
ไปลูกไป
เอ๊ะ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 
เอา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 
ไปเลย ไปเลย
ไปอีกแล้วไปอีกแล้วโอ้ย โอ้ย มามามา มาเร็วเร็วมาเร็วเร็ว
สู้คุณยายได้ไหมสู้คุณยายได้ไหมสู้คุณยายได้
อืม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  ไปลูกไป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 
ไม่ต้องเอ๊ะเอ๊ะหรอก ไปเลย ไปเลย
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย